เลยค่ะเป็นไงบ้างคะก็บแบบว่านั่งรถนานมากค่ะก็แบบเฮ้ยแปลกใจมากว่ากรุงเทพกับบ้านเราเนี่ยมันห่างกันมากนะคะแต่แบบบ้านกับสนามบินห่างกว่าค่ะห่างกว่ายัางไงนะคะโอ้โหกรุงเทพมาอุบลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงคะ่ะแต่ว่ากลับบ้านสองชั่วโมง <laughs> ค่ะโอ้ oh m กรุงกรุงเทพมาอุบลกี่กิโลนะคะเจ็ดร้อยกว่าไหมค่ะใช่ไหมคะถึงไหมคะแต่ใช้เวลาแค่หนึ่งแค่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงค่ะ บนมันาจะรวยเท่าไหร่คะก็เกือบร้อยแม่เนาะเกือบร้อยกว่าก็ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะทธไปมานานกว่าหรอคะไม่ทราบค่ะดูมันแดดใหญ่ว่ะตอนนี้ปวดดากมากค่ะเป็นสาวเป็นนางพูดไม่ได้นะคะขอโทษมากค่ะตอนนี้ปวดจริงๆ ลถึงบ้านแล้วเป็นไงคะเป็นบ้านแล้วค่ะกลับบ้านไปรบกวนอยู่กี่วันนะฮะสองอาทิตย์กว่าค่ะถึงบ้านแล้วได้อะไรไปสองอาทิตย์ได้ขนมไปไะกลับบ้านแม่เก็บของค่ะกลับบ้านถึงแล้วไหมนั่นนะบ้านถึงแล้วถึงบ้านแล้วถึงแล้วถอยเลย ตกอเแกปนจนกมอ่ะจ้งค e ุณอยู่ตนี้รอเสียสร้างเพิ่นทอโยนักร้องอย่าอย่าไอเขา